เกม Roblox นั้นเป็นเกมที่ค่อนข้างแพร่หลายในหมู่ผู้เล่นจำพวกเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่น ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างแพร่หลายในหลายประเทศ เช่นประเทศไทย ซึ่งเกม Roblox นั้นมีหลาย map หลายแนว เช่นแนว roleplay ฟาร์มเวล เก็บของ PVP ตีบอส ซึ่งวันนี้อยู่กับผม Mawin4690 ก็จะมารีวิว map ทั้ง 10 ที่เป็น map เล่นกับเพื่อนในมือถือก็ได้ บนคอมก็ดี จะมี map อะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม อันดับที่ 10 ผมขอยกให้แก่ map Tower of Hell ซึ่งเป็น map แนวที่เป็นแนว parkour ที่ค่อนข้างหัวร้อนที่สุดใน Roblox เลยก็ว่าได้ ของแบบนี้นั้นมีความยาก แล้วก็ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะเป็นการแข่งขันกันด้วยว่าใครฝีมือ parkour แข่งกว่ากัน แต่ก็นั่นแหละ ก็เป็น map ที่ค่อนข้างหัวร้อนเหมือนกัน ซึ่งแบบนี้นั้นถ้าเล่นไปนานๆอาจจะรู้สึกเบื่อ หรืออาจจะรู้สึกหัวร้อนขึ้นมาก็ได้ ผมก็เลยขอยกอันดับ map ที่ 10 ให้แก่ map Tower of Hell นั่นเอง อันดับที่ 9 ผมยกให้แก่ map ที่มีชื่อว่า Generic Roleplay กับ M ซึ่งเป็น map แนว roleplay ที่ค่อนข้างแตกต่างจากแบบอื่นๆใน Roblox เพราะแบบนี้นั้นจะให้เราได้รับบทบาทเป็นอาชีพต่างๆ เช่นเป็น barbarian เป็นคนปกติ หรือเป็นภารโรงเป็นยาม เป็นคนในสภา ซึ่งเราก็มีบทบาทง่ายๆก็คือทำงานหาเงิน ไม่ก็ฆ่าผู้นำเพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งมา ซึ่งก็อาจจะแบบจับคนร้ายหรือพวกนี้หาปลาทำงาน ถ้าเป็น barbarian ก็ต้องไปบุกเมืองสังหารคน ก็ประมาณนั่นแหละทำให้ map นี้นั้นได้รับอันดับที่ 9 ไปนั่นเอง อันดับที่ 8 ผมขอยกให้แก่ map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery 2 ซึ่งเป็น map แนว Murder ซึ่งจะมีให้เราได้สุ่มบทบาทว่าเราจะได้เป็น Innocent Sheriff หรือ Murder ถ้าเราได้เป็น Murder ให้เราต้องฆ่าผู้ Innocent Sheriff ให้หมด แต่ถ้าเกิดเราได้เป็น Sheriff ให้เรายิง Murder ให้ตาย ถ้าเกิดเราเผลอไปยิงคนปกติก็เราก็จะตายเอง ส่วน Innocent นั้นให้เราตามเก็บปืน ไม่ก็หนีจาก Murder ซึ่งแบบนี้นั้นจะน่าเบื่อไปหน่อย ถ้าเกิดเราตายเราก็อาจจะแบบน่าเบื่อ อาจจะแบบออกจากเกมซึ่งแบบนี้ก็ถ้าเกิดตายก็จะน่าเบื่อนะ ก็แบบนี้นั้นก็เลยได้รับอันดับที่ 8 ไปนั่นเอง อันดับที่ 7 แบบนี้มีชื่อว่า Breaking Point ซึ่งจะให้ผู้เล่นมานั่งรอบวงกัน รอบวงโต๊ะกัน ซึ่งจะอาจจะมีแบบมีการโหมดต่างๆ เช่นโหมดสุ่มได้ปืน โหมด Murder หรืออาจจะเป็นโหมดการเลือกผู้เล่นที่จะฆ่าเพื่อจะต่อสู้กัน ใครชนะก็จะได้รับเงินไปนั่นเอง ซึ่งแบบนี้นั้นอาจจะมีความน่าเบื่อเหมือน Murder นิดหน่อย ถ้าเกิดเราตายเราก็อาจจะแบบต้องมานั่งมองผู้เล่นคนอื่นเขาเล่นกันนะ ซึ่งก็แบบนี้ก็เลยได้รับอันดับที่ 7 ไปนั่นเอง อันดับที่ 6 แบบนี้มีชื่อว่า Hobson House ซึ่งเป็น map ที่จะเกี่ยวกับบ้าน ซึ่งบ้านนี้อาจจะมีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้น หรืออาจจะมีซุมว่าผู้เล่นคนไหนจะได้เป็นตัวอะไรต่างๆ ซึ่งแบบนี้นั้นเล่นกับเพื่อนค่อนข้างสนุกเลย และอีกอย่างถ้าเกิดเราตาย จะมีมินิเกม parkour เล็กๆ ให้เราเล่นได้ ซึ่งก็เป็นค่อนข้างที่จะเล่นแก้เหงาแก้ขัดไปก่อนเมื่อเราตายนั่นเองก็ทำให้แบบนี้ได้รับอันดับที่ 6 ไปนั่นเอง อันดับที่ 5 แมปนี้มีชื่อว่า Epic Mini Game ซึ่งแมปนี้นั้นเป็นแมปที่มีมินิเกมหลากหลาย ให้เราเล่นได้สนุกไปกับเพื่อน ทั้งๆแมปนี้เป็นแมปที่ไม่น่าเบื่อ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเราตายในมินิเกมก็คล้ายๆกับ House in House ก็จะมีparkour หรือเป็นพวกสระน้ำให้เราได้เล่น ระหว่างที่รอดูเพื่อนกำลังเล่นอยู่ได้ด้วยทำให้แมปนี้นั้นได้รับอันดับที่ 5 ไปนั่นเอง อันดับที่ 4 แมปนี้ชื่อว่า Fielder Factory ซึ่งเป็นแมปแนว Dead by ซึ่งจะเป็นแมปที่ให้ผู้เล่นปกตินั้นต้องหาคอมเพื่อซ่อมเพื่อหนีจาก Blaze ซึ่งถ้าผู้เล่นที่เป็น Blaze นั้นก็ต้องฆ่าผู้เล่นปกติ ซึ่งการที่เราจะชนะได้นั้นต้องซ่อมคอมให้ครบตามเครื่องที่กำหนด เช่น ถ้าเกิดมีผู้เล่น 3 คนก็ต้องซ่อม 3 เครื่อง ผู้เล่น 1 คนก็ซ่อม 1 เครื่อง ผู้เล่น 2 คนก็ซ่อม 2 เครื่อง ถ้าเป็นผู้เล่น 4 คนก็ต้องซ่อม 4 เครื่อง ตามจำนวนผู้เล่นนั่นเอง ซึ่งแบบนี้นั้นก็ได้รับอันดับที่ 4 ไปนั่นเอง อันดับที่ 3 แมปนี้มีชื่อว่า Natural Disaster Survivor หรือเป็นแมปภัยพิบัตินั่นเอง ซึ่งแมปนี้นั้นจะเป็นการสุ่มแมปที่เราจะได้เลือกว่าจะได้ภัยพิบัติแบบไหนมา ซึ่งจะมีทั้งสึนามิ พายุทราย พายุทอร์นาโด เป็นต้น ซึ่งแบบนี้นั้นเล่นกับเพื่อนสนุกกันเลยทีเดียว ก็เป็นแมปที่เราต้องเอาชีวิตรอดนั่นเอง เอาชีวิตรอดกับภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติมากมายหลากหลายประเภท ซึ่งแบบนี้นั้นก็เลยได้รับอันดับที่ 3 ไปนั่นเอง อันดับที่ 2 แมปนี้มีชื่อว่า Adopt Me ซึ่งเป็นแมปแนว roleplay ชีวิตประจำวันของคน เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ตกแต่งบ้าน เล่นกับเพื่อน ซึ่งแมปนี้นั้นเป็นแมป roleplay ที่ค่อนข้างดังที่สุดใน Roblox ก็เลยก็ว่าได้ ซึ่งแมปนี้นั้นก็ติด top popular บ่อยๆเสมอเลย ซึ่งแมปนี้นั้นเป็นแมปแนว roleplay ที่ฟรีและเล่นได้ง่าย เล่นสนุกกับเพื่อนได้ ซึ่งแมปนี้นั้นก็เลยได้รับอันดับที่ 2 ไปนั่นเอง อันดับที่ 1 แมปนี้มีชื่อว่า Welcome to Bloxburg ซึ่งเป็นแมปแนว roleplay ที่ค่อนข้างสมจริงมากที่สุดทั้งการทำอาหาร การทำงานอะไรพวกนี้ ซึ่งข้อเสียของแมปนี้ใหญ่ๆก็คือ เราต้องเสีย 25 Robux เพื่อเข้าไปเล่น แต่ 25 Robux นั้นก็แลกกับความคุ้มค่าที่เล่นได้สมจริง และสนุกเพลิดเพลิน ไม่อาจจะเบื่อ หลังๆมาเล่นอาจจะเบื่อ แต่ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็สนุกแน่นอน ซึ่งแบบนี้นั้นได้รับอันดับที่ 1 ไปนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างกับแมปที่ผมได้มารีวิวในครั้งนี้ ซึ่งอาจจะถูกใจแมปไหนอาจจะรู้จักแล้วหรืออาจจะไม่รู้จัก ก็ให้ทุกคนนั้น อย่าลืมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดอันดับครั้งต่อไปกันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับผมนะ